ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนอุบลราชธานี ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี อบรมหลักสูตรอาชีพ ขนมหม้อแกงเผือก โดยให้สมาชิกที่มาเรียนนะคะ มีส่วนในการตวงส่วนผสมนะคะ
ขนมไทยนะคะ เขาจะใช้ไข่เป็ดเป็นหลัก เนื่องจากว่ามันจะมีความเหนียวมากกว่ากันนะคะแต่ถ้าเป็นขนมพวกอบของฝรั่งเนี่ยเขาใช้ไข่ไก่ มันจะเบาฟู
เริ่มจากไข่เป็ด สิบฟอง น้ำตาลปี๊บ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็ใช้มือนะคะ ขยำให้น้ำตาลปี๊บและไข่กระจายแตกนะคะ แล้วเราก็ใส่เผือกนึ่งลงไป หนึ่งพัน กรัม หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เผือกเข้ากันแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปใส่เครื่องปั่นนะคะ
อันนี้
ให้เนื้อขนมละเอียด แล้วเทลงในกระทะทองเหลืองนะคะ กวนด้วยไฟอ่อน ให้ขนมสุก เราจะได้ลดเวลาในการอบ จนเนื้อขนมไม่ติดพายนะคะ
กะทิอืม สวยเนาะสีสวย หอมไหมคะ หอมค่ะ
ขนมหม้อแกงได้ที่แล้วหอมแล้ว แล้วเราก็จะเตรียมนะคะ เทใส่ถาดหรือพิมพ์ตามชอบนะคะ เพื่อนำเข้าเตาอบ เราจะใช้เตาอบอยู่ที่ไฟ สองร้อย องศา ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ ใช้เฉพาะไฟบนค่ะ เพราะว่าขนมเราสุกแล้วเราต้องการให้หน้าขนมเหลือง แล้วก็กรอบนะคะ หลังปิดไฟแล้วเราจะกวนนะคะ ให้ขนมคลายความร้อนนะคะ สังเกตที่ควันนะคะ หลังจากในกระทะไม่มีควันแล้ว เราก็จะเอามาตักใส่ถ้วยฟอยล์นะคะ ตักให้พอดีนะคะ ไม่ล้น แล้วเราก็จะเคาะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ขนมลงไปข้างล่างไม่มีช่องว่าง แล้วนำเข้าเตาอบค่ะ วันนี้สมาชิกเราเยอะ เราทำเพิ่มอีกหนึ่งส่วนนะคะ ก็จะเป็นสมาชิกที่สนใจเรียนรู้การตวงและก็การผสมชุดที่สองนะคะ ช่วยกัน ขนมในเตาก็กำลังหอมเลยค่ะ หน้าก็กำลังเหลืองพอดีนะคะ พอครบเวลา สิบห้า นาทีแล้ว เอาออกจากเตาอบแล้ว เราจะ ใช้น้ำมันหอมเจียวนะคะ ทาลงบนหน้าขนม ให้หน้าขนมแบบฉ่ำนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ให้มีกลิ่นหอม ของหอมเจียวนะคะ แล้วเราก็ใช้หอมเจียวโรยหน้าค่ะ ตามชอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผลงานขนมหม้อแกงเผือกของเราวันนี้นะคะ
วันนี้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลนะคะทำขนมหม้อแกงเผือก อร่อยมากหวานมันพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ผู้เรียนก็มีแต่ สาว
สวย
สวย สาวสวยนะคะ สนใจมาเกือบทุกสัปดาห์เลยค่ะ เราก็ในช่วงของโควิด ก็ไม่สามารถที่จะรับสมาชิกผู้เรียนได้เกินกว่าสิบคนนะคะ ก็มาแค่นี้ก็ถือว่าได้ผลคุ้มค่าค่ะ เพราะทุกคนกลับไปก็ไปทำเพื่อทำตักบาตรหรือทำขายก็แล้วแต่นะคะ
สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เพจห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี หรือเรียนรู้สูตรการทำขนมหม้อแกงได้ในวิดีโอเพจของศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนค่ะ